วันนี้มาเที่ยววันสุดท้ายแล้วครับ
ร้องกันเรื่องทุกเสียงต้องทุกเสียง
ไม่เล่นหรอกคนเยอะลูก
อ้าว พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณได้นะ
กำลังต่อเพลงนี้ พอใจเย็นนะพ่อเด้อ
เดี๋ยวตรงนี้เว้นช่องทางให้คนเข้ามาเปิดไอ้บูชาดอกไม้ เว้นช่องทางตรงนี้ ช่องทางตรงนี้นะครับ
เอาพี่น้องอีพ่ออีแม่พอดีบูชาเด้อครับ บูชาได้เลยนะครับเด้อ บูชาดอกไม้ได้เลยด้านนี้นะครับเด้อ ใส่บาตรกระด้างนี่ได้เลยครับผม อีพ่ออีแม่ทุกผู้ทุกคนที่มาเลยครับ บอกให้เขาจะมีเรื่องดูนะ
ทัวร์ไป ทัวร์ไป ป้าพาลูกสาวไปทัวร์หมอลำไป
ในช่วงที่ยังไม่พร้อม เดี๋ยวใครจะถ่ายรูปก็ตอนนี้ถ่ายได้ ถ่ายได้
รอซาวอยู่ เดี๋ยวซาวขึ้นแล้วก็นอนออก ขณะนี้กำลังต่อซาว
เดี๋ยวพาไปฟังในความไม่อย่างกัน
อีหยังล่ะ คือต้องเย็นน่ะนะ
น้องอาย น้องอายบ่ค่อยสบาย ก็อาจจะมาเดินนิดหน่อย มาอยู่ มาอยู่ สู้ สู้ นี่ล่ะ เรียนหนังสือ ผมไปโรงเรียน กลางคืนก็มาลำ แต่ละตนจังอย่างนี้ มาอยู่ 10 กว่าปี ยังดี แฟนคลับนี่นี่ ครับ ได้ยินเด้อ
ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ในวัดในวามื้อนี้นะครับ สวัสดีพี่น้อง พี่น้องเมืองพลนะครับ มื้อนี้เป็นหน้าที่ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ มาลำสมโภชในการในงาน โอกาสดีลูกหลานได้มาลำถวายแด่องค์พระธาตุนะครับ เป็นสิริมงคลให้ลูกหลาน หมอลำเสียงวิหค ตอนแรก ขั้นตอนแรกนะครับ ก็สิลำถวายเสียงนะครับ ลำถวายเสียง หลังจากนั้นก็จะเป็นการลำถวายมือฟ้อนงามๆนะครับ จากลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนะครับ
10 ใบได้ของ 10 อย่าง ทุกบัตรทุกใบไม่มีบัตรไฟ
ทางสอยดาว ทางสอยดาวให้งดเสียงก่อนครับ ทางสอยดาวครับ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ ทางสอยดาว ทางสอยดาวให้งดประชาสัมพันธ์ก่อน ทางสอยดาว
บอกให้ได้ครับ ท่านใดได้ยินอยู่
ทางสอยดาว งดเสียงก่อน งดเสียงก่อน ทางสอยดาว
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จงอางเอ้ย จงอาง หายใจได้แล้วล่ะ
สอง
ให้อ้ายลำก่อน
หนึ่ง สอง
มหาเลิศเลิศลามือ เวลาแห่งความสุขสันต์ เมื่อพี่วันธนา ยังถนอมพระคุณด้วยกำลังใจล้นหลั่ง เป็นพลังซอยอยู่สู้ขึ้นในอุ่นสวง เสียงวิหคคนล้นลวง แฟนเป็นห่วงยังถามหา ขอบูชาความฮักที่ซอยหนุนจุนเจือ ดีใจเหลือได้มาพ้อ ขอเสนอลำเรื่องใหม่ หัวหน้านกทุ่มเทใจ นำเสนอบ่ได้ซ้ำ ฟังลำเรื่องแต่ละปี
เรื่องเกาหลีผีน้อย คอยฟังเบิ่งเด้อคุณตา ถ้าฟังดู
เรื่องเกาหลีผีน้อย
นิทานผู้ฟังในคืนนี้ มีคติเตือนใจพร้อม บทเรียน
เขาเช่าที่วัด ก็เลยให้เขา เขาเอา
จัดให้สมสัดส่วน ทันสมัยใน
พี่ว่าไปแล้ว
เกาหลี
อันนี้
คนมา
ขอเช่าที่
ย้อนความจนทุกข์ให้ไผก็ไปแต่
เขาวัดเขาก็ได้อยู่
มื้อนี้มาสนาม
เฟซลงในฟีเห็นอยู่เด้
ส่งเงินน้อยแบบนี้
การอันนี้เขาก็ขายหมูอะ
มีครอบครัวของคอย
เฟซลงเป็นหยัง
พร้อมเท่า
ได้อยู่ ก็คือแม่ค้ามาขายของนี่ล่ะ บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นเจ็บซื่อๆ วัดก็ได้เงินอยู่
มาคอยท่าแม่นสองทาง
นางเอกผมมาแล้ว
พี่น้องเอ๋ย
ผีน้อยเด้อ ผีน้อยลำดีเด้
เกาหลีผีน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำคืนมื้อแลงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ปีนี้ลำเรื่องเกาหลีผีน้อย เอาอาจารย์ครับ ขอซาวด์ดนตรีนะครับ
เมื่อไอ้ก็มาได้อยู่ นั่นเป็นไข่เจ้าแล้ว
โอ้ โน ละบ่ต้องอายดอกเด้อลา สารภาพมาสา สิลดโทษให้เกิ่ง ให้เกิ่ง ละบอกสาเด้อว่าคิดถึง ยอมรับสาว่าอาย อย่าเก็บไว้ผู้เดียวเด้อละนาง เด้อนางน้อง
สั่งเลย
ฟ้อนไปนำกันได้พร้อมนะพี่น้อง
ฟ้อนนำกันเด้อพี่น้อง
ชัวร์ บริการให้คำปรึกษาฟรี บริการ
ไอ้ผู้โฆษณาก็จะแม่นล้านย่านแต่บ่ได้โคเนาะ ครับ ขอดนตรีดังๆ มาสั่งกันมา จังเป็นตาฟ้อนใส่พี่น้องกำลังสิฟ้อนนะ ความเป็นจริงนั้นเป็นสิ่งไม่ตาย เรื่องของใจใครกันห้ามกันละหนอ รักก็บอก คิดถึงก็บอก เห็นบอก ตกหลุมรักกันละหนอ เฝ้าแต่รอให้ใจตรงกัน ความสัมพันธ์รักกันก็มาเนิ่นนาน ห่างไกลกันทุกวันละส่งไลน์ไปหา คอยถามไถ่กินข้าวละไปคือใจสั่งมา มีใจก็บอกอ่านมาสา บอกว่ารักมาตรงตรง จงใจไปเธอใจทนแล้วบ่ ใจไปเธอก็ทนแล้วบ่ อย่ารอเขามาฮักจากเจ้าให้เพิ่มให้นั่ง ฮักให้บ้างก็บอกแค่เด้อสาวเป็นแฟนกันเนาะกัน ยอมรับสาว่าฮักอ้าย สารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการ ใจคนลุ้นลุ้นอยู่ทุกวัน อยากได้ยินว่ารักกัน เพื่อสร้างความฝันร่วมกันสองเรา เว้าสาโนว่าฮักอ้าย อย่าได้หาดนหลาย มันคือใจเข้าข้างเจ้าของ ทั้งหัวใจอ้ายบ่มีไผไว้เพื่อสำรอง ผู้เดียวละแข็งแข็งคือน้อง เราจะรับรอง ให้คำยืนยัน ฮักกันก็บอกกันเด้อล่ะ ฮักกันก็บอกกันเด้อล่ะ คันตาเธอมองมาไป เว้าค่อยๆ แล้วข้างหูก็ได้เด้อล่ะ พี่สิรอบอก สนอละบอกได้สนอบอกสนอละบอกได้สนอ หัวใจมันรอแต่คำนั้น เฮ้ย จะแม่นเราบ่จากความกันเนาะ ดีให้พี่น้องบ่จากความได้บ่
ฟ้อนนำกันก็ได้เด้อ
ฟ้อนไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้อนเอาบุญไปนำกันนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ
เอาคนครับ เอาคนมาแล้วครับ น้ำพระพุทธมนต์เด้อ เอาน้ำพระพุทธมนต์
เมื่อเห็นนาทีที่เคยมีความหลัง คิดฮอดของเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขามาก็รอ เพื่อรักที่ยังไม่เจอหัวใจรำเธอ ถึงเธอที่เคยรัก แต่มาวันนี้